นี่นะคะเราจะมาต้มปลาต้มปลากดกันนะคะนะคะ อันนี้น้ำเดือดแล้วเราใส่อ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะคนอเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องลงไป ใส่เครื่องลงไปเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกทีนึงนะคะ แล้วเราจะมาใส่ปลาค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแรงแล้วนะคะ เราต้องใส่ปลาตอนน้ำเดือดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ปลาไม่คาว นะคะ เรามาใส่ปลากัน อันนี้จับกล้องไปด้วยเนาะ ก็อาจจะแบบสั่นๆนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้ก็คือปลากด นะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปค่ะ ปลากดนะคะ อันนี้ปลากด โอเค เราจะใส่ไปเลยนะคะ เราต้มทั้งหมดเลยค่ะ ห้าตัว นี่ทั้งหมดห้าตัว ตอนที่เราใส่ปลาไปแล้วเราก็จะไม่ เราจะไม่คนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะทำให้ปลาคาว เดี๋ยวเราก็รอจน ปลาเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดปลาสุกนะคะ เราค่อยมาปรุงรสอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยการใส่มะนาวลงไปนะคะ มะนาว สุจะชอบกินมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ มันจะได้แบบ หอมๆ เปรี้ยว จะกินเปรี้ยวนิดนึง นะคะ เราชอบแบบไหน ชอบแบบไหนเราก็ปรุงรสของเราไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่มะนาวลงไป ใส่เกลือไปแล้วตั้งแต่ตอนที่เราปรุงแล้วก็เบาไฟลงนิดนึง แล้วก็จะใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะมาดูตอนต้มเสร็จอีกทีหนึ่งนะคะ นี้นะคะเราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วนะคะ